เอาละครับ สวัสดีตอนไม่ดีนะครับทุกคนวันนี้พวกบผม เอ็ม ที MAXTONKLA เอาละวันนี้อยู่กันในเกม Minecraft และวันนี้นะ ผมจะ ไปตามหา ปราสาทจุดที่สามารถสร้างประตูมิติเพื่อไปสู้กับมังกร Ender Dragon ในโลก The End กันนั่นเอง ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของเกมนี้แล้ว เราใกล้จะทำสำเร็จลุล่วงเป้าหมายของเกมนี้ จริงๆเขาบอกว่าสามารถดูนี่ achievement ได้ตรงนี้นี่ อ่ะ อันนี้ก็คือ achievement ทั้งหมดของเกม Minecraft ก็จะเป็น achievement อันนี้ผจญภัย Nether การเกษตร Minecraft โอ้สุดยอดมีแบบนี้ด้วย อืมโอ้จุดจบ นี่อันนี้ก็คือ Minecraft โอ้ผมผ่านมาเยอะมาก มีแค่แพทย์รักษาผีดิบทำให้ชาวบ้านผีดิบ อ่อนลงแล้วก็รักษาเขา ส่วนต่อไปก็เป็นจุดจบเข้าไปยังประตูมิติ The End อ่า ใกล้จะหมดละ ส่วนนี้คือมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้เยอะเลยนะนรกไม่ได้หาเจอ ไม่เชิงท้า ไม่เชิงก้าวชีวิต อันนี้เป็นไอเทมใหม่เหมือนกัน ก็ไม่ได้ลองการผจญภัยก็มีเพียบเลย นะไม่ค่อยผจญภัยได้ไกลนะ เพราะว่าจุดที่เราเกิดเนี่ยมันเป็น มันเป็นเกาะ ผมลองสำรวจวิ่งหลายๆที่แล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นเกาะ เป็นเกาะใหญ่ๆเกาะหนึ่งอะไรเงี้ย รู้สึกว่าจะต้อง เตรียมพร้อม สิบเจ็ด อันไม่รู้จะพอไหมอ่ะ ผมกลัวมันจะแตกกลางทางอะดิ และอีกอย่างนะ ผมจะบอกเลยว่าม้าของผมหายไปแล้ว จู่ๆมันก็หายไปเลยอ่ะ หายแบบหายไปเลยอ่ะ เนี่ยปกติม้าผมจะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม พอผมเล่นไปเล่นมากลับมาตอนนี้เตรียมตัวว่าจะดอกเดินทางด้วยม้า ม้าหาย <laughs> หายไปไหนไม่รู้ โอเค เดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนละกัน จะได้ออกเดินทางตอนเช้าเลย เริ่มประเดิมที่อันแรก ตรงไปทางนู้นนะ อะ เออ เออ <laughs> มันมันแตกสลายไปเลยอ่ะ ผมเริ่มรู้สึกไม่ไว้วางใจแล้ว ว้าว สวัสดีเพื่อน อืม วาร์ปหนีอ่ะ มันวาร์ปหนี อืม เรียบร้อย ได้มาแท่งหนึ่ง โอเค เรามีชุดเกราะกันไฟนะ กางเกงของเรากันไฟได้ อือหืออือหือ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเกาะเกาะไม่นะชุดเกาะเอ้ยผมลืมบอกว่าโล่ผมทำรูปใหม่มา โอ้ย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 อืม อืมโอเค โอเคตอนนี้ผม จะเดินทางของจริงละ ปะ ได้เวลาเดินทางวิ่งไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมลืมปักทอดอะไม่เป็นไร อืมตีเกาะไม่เข้าวะดีนี่ไง โอเคอยู่ตรงนี้ ลอยไปไหน เอาลอยกลับไปทางนี้อะ กลับไปทางนี้งั้นก็แปลว่า แปลว่า เฮ้ย เจอแล้วใกล้เจอแล้วใกล้เจอแล้ว เฮ้ยลงไปด้านล่างเหรอ อยู่ตรงนี้ โอ้โห มาเจอแล้วผมเจอแล้วทุกคน โอ้เยี่ยมมากโอเคเราทำการกินขนมปังก่อนโอ้เจอเร็วมากผมไม่คิดว่ามันจะเจอเร็วขนาดนี้ ขุดลงไปด้านล่างเลย อืมเจอไหม ต้องเจอแล้วแหละ เออเดี๋ยวทุกคนผมมีอีกอย่างหนึ่งผมมีวิธีการตามหาของที่มันอยู่ใต้ดิน วิธีง่ายๆโอ้ยได้ยินเสียง monster โอเค item แตกใช่ไหมไม่เป็นไรนี่เรามีประสิทธิภาพขุดเร็ว อ่า ขุดแบบนี้อืมปื๊ดปื๊ดเลย เดี๋ยวเก็บเอาของไม่จำเป็นโยนไปก่อน และ อ่าโอเคและให้เรากดเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมนี้นะ และให้ทำการวิ่ง เฮ้ยเหมือนเหมือนเห็นอะไรอยู่ตรงนั้น ฝั่งนี้อ่ะ นี่ไงผมเจอแล้วผมเจอแล้วเห็นไหมเห็นด้านบนอ่ะด้านบนนั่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 นอ่ะ โอ้จริงๆอันนี้มันไม่ใช่การใช้โปรนะครับมันเป็น มันเป็นของมันเองอยู่แล้วในเกม Minecraft นะจริงๆสูตรนี้ผมก็เคยใช้มานานแล้ว เฮ้ยรู้สึกว่าด้านหน้ามันจะมีไหม เห็นไหมเห็นไหมทางด้านหน้ามันเชื่อมต่อกันเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก่อน อ่าขอลองขุดขึ้นไปนะประมาณตรงนี้ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ว้าว ว้าวรู้สึกอันตรายมาก โอ้โหผมรู้สึก รู้สึกได้ถึง อืม skeleton เอ้ย ไม่น่าตัวอะไรเนี่ยหนอน เอ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา อ่าแป๊บหนึ่งนะ โอเคผมถึงที่นี่แล้วใจเย็นๆ เราต้องใจเย็นๆค่อยๆสำรวจเจอกล่อง โอ้โหแอปเปิล ไม่มีประโยชน์ไม่เป็นไร ซอมบี้เหรอ อืม อืมอืม อืมอืมอืม มา ประตูทางนี้มีอะไร ขึ้นไปด้านบน โอ้ยติดกับเลวิน ประตูนี้มีอะไร ขึ้นไปข้างบน อ่า เปิดประตู อ่า เจอกล่อง Ender Pearl โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอามาเอานี่เก็บใส่กล่องไป มาทางนี้ มีอะไรไหม เป็นทางวนเหรอ ฝั่งนี้มีอะไร โอ้ฝั่งนี้มีห้องสมุดแป๊บนึงนะ โอ้โหมันเป็นเขาวงกตยิ่งกว่าอันนั้นอีกอะ นี่ห้องสมุด ในห้องสมุดรู้สึกว่ามันจะมี อ่า มีหนังสือไหม มันต้องมีหนังสือแน่เลยมีหนังสืออะไรเรามีกล่องแอบซ่อนอยู่ไหมนั่นไงกล่องอยู่นั่น เห็นกล่องละเห็นกล่องละ โอ้โห <laughs> นี่ไงมีหนังสือจริงด้วยห้องสมุดก็มีหนังสือเออรู้แล้วว่ามีหนังสือขอบคุณมากๆอืมขอบคุณมากๆเลยนะหนังสำหรับหนังสือโอ้ยไอไอตัวปลวกอีกแล้ว ปลวกปลวกปลวกกินหิน เฮ้ยเพื่อนขอตีหน่อยเอ้ย เย้ย โอเค ทางนี้ ไปไหน เปิดประตู ในกล่องมีไดมอนด์เอามาทำไมอะ ไม่จำเป็นแล้วอะตอนเนี้ย อืมเอาไปด้วยก็น่าจะดีอ่ะ มีกล่อง กระเด็นซื่อสัตย์ซื่อสัตย์คืออะไรอะ ไม่เป็นไรไม่รู้เก็บมา อ่า ตัวนี้ห้องนี้มีอะไร โอ้นี่มันเป็นคุกนี่หว่าห้องขังคุก โอ้สุดแล้วอะสุดทาง โอเคต้องกลับไปใหม่กลับขึ้นมาตรงนี้โอ๊ยโอ้อืมต้อนรับทักทาย อืม ด้านล่างมีอะไร ลงไปดูหน่อย เฮ้ยเกือบโดนขังแล้ว อันนี้เป็นห้องคุกอะ เฮ้ยได้ยินเสียงตัวผมเจอแล้ว โอ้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  ว้าวว้าว ว้าว friend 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 wait a minute ขุดก่อน ว้าวโอ้โห เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโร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  โอ้โหมันมันออกมาหมดเลยอืม อย่าออกมาหมดเลยสิเพื่อนเอ้ยใจเย็นๆ โอ้โอ้ยเจ็บเหลือเกินเออ เออ โอ้โหมันโอ้ โอ้โอ้มันตียากมากเลยตัวพวกนี้ เออ ตาย โอเค โอ้ยรู้สึกว่าผมเจอแล้ว อืม รู้สึกได้เลยว่าด่านต่อไปจะต้องเจออะไร แต่ขออุดตรงนี้ก่อนนะ รู้สึกอืม อันตรายโอ้โหจะจะพูดยังไงดีผมเป็นคนโชคร้ายเลยเนี่ยที่ผมเจอแบบโอ้ เออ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  อืมอืม เออ ว้าวอัญเชิญแล้ว โอเค โอ้ขอทำใจก่อนแป๊บนึง อ่ายี่สุดยอดตื่นเต้นมากเลยอะ โอ้ยไม่มีไม่มีเกมไหนตื่นเต้นเท่าเกมนี้แล้ว เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมได้อยู่หน้าประตูมิติแล้ว อ้ายผมจะทำการเข้าไปในมิติ The End แล้วก็จัดการกับ Ender Dragon ไปกันเลยโอ้ย my god ทำไมมันมืดอะ มืดมากเลย โอ้แป๊บหนึ่งนะ ทำไมมืด เอ้ยขอขึ้นไปก่อน อืมขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้โหมืดมาก ว้าว ว้าวเดี๋ยวผมทำการปิดอันนี้ก่อน โอเค เราเจอแล้วมังกรอยู่นู่นอืมโอเคเราต้องจัดการเสาพวกนี้การต่อสู้ที่ดีเราต้องเห็นศัตรูโอเค ผมมันยิงอันนี้มา แต่ไม่เป็นไรวางน้ำไว้แบบนี้ แล้วก็ขึ้นไป อืมเรียบร้อย อ่ะ อืมโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่เจ็บเลย โอ้โหโอ้ยติดพิษอืม ไม่ได้การละไม่ได้การละกินเนื้อ เฮ้ยไม่เจ็บเลยรองเท้านี่ดีมากเบาดูดขนนกโอเคเยี่ยมโอ้สูงมากเลยอันนี้ อันนี้แม่งสูงจริง เออ โอเค แล้วทำการกระโดดลงไปแบบนี้เลย เออ ไม่ตาย ง่าเป็นไงล่ะแค่ครึ่งหลอดเองเอ้ย โอเค เอ้ยอะตกอืมไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรเฮ้ยแบบนี้เออ โอเคระเบิดแบบนี้เสร็จแล้วก็ธนู โอ้ยโดนด้วย โดนไหมโดนไหม ไม่โดนนะ ไม่โดนอีกแล้ว เอ้ยโดนโอเคเยี่ยม อันนู้น โอ้ย ไม่นะไม่นะ อย่า ไม่เอานะอย่าเก็บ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 ให้หมด เก็บให้หมดโอเค อ่าสร้างหลุมกบดานโอเค โอเคเยี่ยม แล้วก็ทำการกระโดดลงไป อย่า งะโอเค ทำการโจมตีไป เรียบร้อย ฮะตอนนี้ผมทำลายครบหมดแล้ว Ender Dragon นี่ไงเจอเจอลูกศรพระเจ้า อืมเจอลูกศร ไปไกลมากเลย โอเคไม่โดนไม่โดนบ้าแล้วรีบหนีรีบหนี ไม่นะไม่นะไอเทมพิเศษอย่า อย่า วัลลา นี่แน่ มาเลย อย่า อืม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  ไม่โดนล็อก ไม่โดนล็อก อืมไอเทมแม่งอยู่แค่แป๊บเดียวเอง เฮ้ยไม่โดนล็อกการโจมตีของแกน่ะ ฉันรู้แล้ว เฮ้ยเราทำการเซต มัวแต่บินอยู่ได้มีปีกคิดว่าเท่เหรอ นี่ไงจุด ที เอ็น ที เลย อย่า เออ มันหนีอีกแล้วอะ อย่าอย่า เออ เออ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า เป็นไง เอ้ย เออ เฮ้ยเย้ย แม่งเอ้ยปลานี่อีกแล้ว มาเลย อยู่ตรงนี้แล้วโอ้ท้องฟ้า โอ้ยเข้าเข้าตัวไม่ได้ นี่ไงอ้า อย่า โอ้ โอ้โอ้เจ็บมาก โอ้โห วางน้ำไม่ทันโอ้ย มึงจะโหดเกินไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำน้ำน้ำ มาสิ ก็เข้ามาสิเออ อ้า อ้ายไม่ยอมแพ้หรอกนะ เฮ้ยเฮ้ยลงมาพอดี อ้า ไอ้แกมันไอ้ขี้ขาดพอฉันไม่มีของก็โจมตีเลยสินะ นี่ไง นี่ไงระเบิด เออ เป็นไงล่ะ อย่า ระเบิด เออ แกนะแก เออ นี่ไงจุดเลยระเบิด นี่ไงอ่าไปเลย อย่า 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 ในที่สุด ในที่สุด อี เอ็กซ์ พี โอ้ อี เอ็กซ์ พี โอ้ อี เอ็กซ์ พี เยอะอืม ในที่สุด ในที่สุด ฉันก็ สามารถฆ่ามันได้แล้ว ฉันได้สำเร็จลุล่วงแล้ว เราก็คงต้องบอกลากันตรงนี้แหละ มันจบแล้วสินะ โลกแห่งนี้